สวัสดีค่ะนักเรียนทุกคน วันนี้เรามาพบกับรายวิชาคณิตศาสตร์ชั้นประถมศึกษาปีที่หนึ่งนะคะ ในหน่วยการเรียนรู้ที่สิบ การบวก การลบ จำนวนนับไม่เกิน ยี่สิบ นะคะ เรามาดูว่าสิ่งที่เราจะได้เรียนรู้ต่อจากนี้นะคะ การบวกจำนวนสองจำนวน เราสามารถหาผลบวกได้โดยการนับต่อ ข้อสอง การหาผลบวกโดยใช้การนับต่อ ถ้านับต่อจากจำนวนที่มากกว่า จะทำให้ได้ผลบวกที่เร็วกว่านั่นเอง บวกโดยใช้การนับต่อ ตัวอย่างเช่น แปดบวกสี่ แปดบวกสี่นะคะ สมมติว่าถ้าเราเริ่มนับจากแปด นับต่อไปอีกเป็น เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง อ่ะ เราบวกเพิ่มไปอีกสี่ แสดงว่าคำตอบข้อนี้ก็คือ สิบสอง หาผลบวกโดยใช้เส้นจำนวน สมมุติว่าเรามีเส้นจำนวนอยู่ทั้งหมด ยี่สิบ จำนวน เราเริ่มนับจาก ศูนย์ ไป สิบห้า ศูนย์ ไป สิบห้า มีอยู่ ศูนย์ บวกเพิ่มไปอีก สิบห้า เป็น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แล้วทีนี้สมมุติว่าถ้าเรานับบวกเพิ่มไปอีก สาม นับ สิบห้า ไว้แล้ว เรานับถึง สิบห้า ใช่ไหมคะ นับเพิ่มอีก สาม เป็น สิบหก สิบเจ็ด แล้วก็ สิบแปด แสดงว่าคำตอบข้อนี้ของเราก็คือ สิบแปด นั่นเองค่ะ โดยการใช้การบวกจำนวนเดียวกัน สมมุติว่า ห้า บวกห้า เป็น สิบ แล้วถ้าเราเพิ่มอีกหนึ่งล่ะ เป็นเท่าไหร่คะ เป็น สิบเอ็ด แล้วถ้า ห้า บวกห้า เท่ากับ สิบ แล้วเพิ่มอีก สอง ก็จะเป็นเท่ากับ สิบสอง นะคะ ผลบวกโดยการทำให้ครบ สิบ นะคะ เราต้องจัดให้มันครบ สิบ ก่อน โดย จากตัวอย่างนะคะแปดบวกห้าเท่ากับเท่าไหร่แปดบวกห้าเท่ากับเท่าไหร่ เท่ากับสาม ทีนี้เรามานับดูช่องสีเหลือง หนึ่ง อ่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด อ่ะ สีเหลืองมีแปดใช่ไหมคะ เราเพิ่มอีกเท่าไหร่ เพิ่มอีกห้า สีเขียวเรามีกี่อันคะ มีห้า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แสดงว่าแปดบวกห้า แล้วสมมุติว่าถ้าเรานำมาแยก อ่ะ นำมาแยก จัดให้ครบสิบ อ่ะ จัดให้ครบสิบ เราสังเกตสีเขียวนะคะ สีเขียวเราสามารถจัดได้เป็นสามบวกสอง แต่ถ้าเราเอาแปดบวกกับสอง ก็จะเท่ากับสิบ ก็จะเท่ากับสิบ แล้วบวกเพิ่มอีกสาม ก็จะเท่ากับสิบสาม แสดงว่าเราต้องจัดให้ครบสิบก่อน ใช่ไหมคะ ดังนั้นแปดบวกห้าจึงเท่ากับสิบสาม นั่นเองค่ะ ทีนี้เรามาดูวิธีการลบ เราหาผลลบโดยใช้การวาดรูป เขาบอกว่ามีผึ้งทั้งหมด สิบสาม ตัว บินออกจากรัง สี่ ตัว บินออกจากรัง สี่ ตัว อ่ะ เราก็นับผึ้งค่ะ นับผึ้งไว้กัน สิบสาม ตัว ครบ สิบสาม ตัวจริงหรือเปล่า หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อ่ะ มีผึ้งทั้งหมด สิบสาม ตัว บินออกจากรัง สี่ ตัว บินออกจากรัง สี่ ตัว เหลือเท่าไหร่ เรามานับดู หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า แสดงว่าเราเราก็นำ สิบสาม มาตั้งใช่ไหมคะ ลบด้วย สี่ ก็จะเหลือเท่ากับ เก้า นี่ก็คือวิธีการลบโดยการวาดรูป จะเป็นการหาผลลบโดยการใช้เส้นจำนวน เหมือนเดิมค่ะ โจทย์เหมือนเดิม เขาบอกว่าให้เราเริ่มนับจาก ศูนย์ ไปที่ สิบสาม ใช่ไหมคะ ศูนย์ ไปที่ สิบสาม แล้วเรานับถอยหลังอีก สี่ นับถอยหลังนะคะ สิบสาม และ สิบสอง สิบเอ็ด สิบ เก้า เรานับครบหรือยังคะ นับครบถอยหลังครบ สี่ หรือยัง ถ้าครบแล้วคำตอบในข้อนี้ก็คือ เก้า นั่นเอง อ่ะ นี่เป็นการหาผลลบโดยการนับต่อ ซึ่งในการนับต่อ เรานับต่อจากไหน เรานับต่อจาก เก้า เป็น สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า แสดงว่าคำตอบข้อนี้ของเราก็คือ หก เราลองนับแท่งสี่เหลี่ยมนี้ดูค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก แสดงว่า สิบห้า ลบเก้า เท่ากับ หก นั่นเอง ฝึกหัดของเรานะคะ จะมีการหาค่าของตัวไม่ทราบค่า สมมุติว่าช่องสี่เหลี่ยมบวกเจ็ดเท่ากับ สิบสาม เอ๊ะ แล้วในช่องสี่เหลี่ยมตรงเนี้ย เราจะหาคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบ สมมุติว่า สิบสาม ลบเจ็ด เท่ากับเท่าไหร่ เราเอาเจ็ดไว้ในใจใช่ไหมคะ นับเพิ่มเป็น แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อ่ะ เท่ากับหก จริงไหม เด็กๆลองนับสิคะ เพราะฉะนั้น ถ้าเราได้คำตอบเท่ากับหกใช่ไหม เราลองนำหกมาบวกเพิ่มกับเจ็ดจะเท่ากับสิบสามไหม ลองนับค่ะ หก อ๋อ เก็บหก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม อ่ะ เห็นไหมคะว่าเราสามารถหาคำตอบโดยใช้ความสัมพันธ์ของการบวกและการลบได้ ยังไงคุณครูนะคะ ฝากนักเรียนเข้าไปทำแบบฝึกหัดหรือใบงานที่นักเรียนมารับนะคะ ฝากให้ทำใบงานแล้วพบกันใหม่ในบทต่อไป สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ